เอาเกม EyesTheHorrorGame ด่านเลยเนี่ย ด่านอะไรดี ได้ยัง ว้าว ฝันร้ายบอก ไอ้นี่ งอยตัวนี้แม่ เกลียดไอ้ตัวนี้ฝ่าย
เออมันขยับ มันขยับมัน
ไม่ขยับต้องออกแล้ว
ไม่เอา
มันไม่ไปไหนเลยชาร์จไม่เข้าอ่ะ
มึงเล่นเนี่ยหมดเลยหมดโรงเรียน
เอา เอาทำไมไม่โหลดโรงเรียนเนี่ย
ก็กูอยากเอาอ่ะ มันเหมาะกับไอ้วัวนี่ดิ
เกลียดไอ้วัวอยู่ได้เลย แปดพึ่งเก้าสิบหกเอง โอ้มึงเอาอีห่าเอ้ย เกลียด อ่ะเนี่ย
เออจุฬาที่ไหนนะ
มันชื่อเออชูล่า
เอาหมาก็ได้
เออเอาไอหมาบ้อง มึงเอาไอตัวนี้เกลียดมึง อืมกูอยู่แล้ว
กูเข้าห้องกันเลยอย่าเพิ่งเก็บ
อยากจะต่อยหน้ามึงสักครั้งหนึ่งเลยเนี่ยมึงขำอะไร
มึงออกมาไปจนกับกูเลย
ได้ดิเดี๋ยวกูตามมึงไปด้วย นี่นี่ พูดอะไรของมันวะ ได้สีเด้อกดชื่อโลเจ โวโวเจโจเจเฮ้ยจะไปไหน
อย่ามึงมึง
ไปไหน เยี่ยเยี่ย
หมาเนี่ย
เยี่ย ขอไปด้วยคลิปนี้มีคำหยาบไอ้นี่มันไอ้นี่มันเออ มันกำลังหลอก เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเสียงใครพูดอ่ะ ไม่ได้ยินไหม ไม่เสียงดังอ่ะเสียง กูไปอยู่แล้ว
เรียนแปลกๆมึงไปอยู่ไกลๆอย่ามาอยู่ใกล้กู
ไม่อยากอยู่กับไอ้มึงอะ
อุ้ย
อยู่ห่างมึงก็แหละ
มึงไปข้างนอกเลย
เงาไอ้ตัวบ้านี่ทำไมมึงเกลียดมันอยู่เนี่ยมึงขำทำไม เฮ้ยมึงตอบกูหน่อย
แม่มดมีคนอยากเจอมึง
แม่มดบ้านเลยเยี่ย เยี่ยเฮ้ยกูเยี่ย โอ้กูไม่อยากพูดเลย มึงจะเอาน้ำเพื่ออะไรวะ ที่กูโดนทีนึงเลย มันเข้ามาได้ตัวใครตัวมันแล้วกัน เยี่ยเยี่ย โอ้ยโทษที
ไปนอกดิ
ไม่
เสียงอะไรอ่ะ
ก็ได้ไม่เนี่ยเสียงเนี่ยไอเสียง ไปด้วยกูไปด้วย <laughs> อยากอยู่
มึงคนเดียว
นี่มันทิ้งอีกแล้ว
โโอเค
เอา หมาบ้องไม่เอาโรงเรียนในนี่มันแกล้งตลอดเลย
โอเค
ไม่ก็เอาไอเฮดเลดก็ได้
นี่หลอกให้มึงตายใจไง
โอ้ไม่เอาตัวเหี้ยเนี้ย ตอนที่แล้วมันแกล้งอยู่อีกแค่ โอ้
จะแกล้งมึงว่ามึงจะหลาบจำอ่ะ
อย่างเกลียดมันพ่ออย่างเงี้ยมันมีวางกับดักโง่
มันมันนอนมันพูดอะไรไม่รู้
ใช่มึงอยากเอาไอ้นี่ใช่ไหม มา นี่ไงมันหามึงเนี่ย เฮ้ยเสียงดังเสียงดังเบาเฮ้ยมันจะเข้ามาเนี่ย โอ้โห มันไปยังไง ไหนมาเฮ้ยมึงอย่ารอมัน นี่มันแกล้งกูอย่างเงี้ย เฮ้ย
ทำสแกนก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอาไอ้ตัวนี้วอบอกกับหมาบ้อง เริ่มเบื่อแล้วถ้ามึงเอาครั้งนี้เกลียดมึง
กูว่าได้กูได้ว่ากูได้เงินรางวัลสวยแล้ว
มันสวยบ้านมึงเนี่ยมันตลกไหน
สิบเก้าสิบเก้า
นะ แบตกูเต็ม
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ช่างเถอะแบตไม่เต็ม
แบตไม่เต็มเลยเป็น
ยังมา
โอเคต่อไอตัวนี้ใช่ไหม อ่าโอเค
บอกได้เลยว่าเกลียดไอ้นี่โอ้โหเล่นแต่ละอย่าง โอเคเข้าได้สักที มึงแกล้งวีกเนี่ย
มึงบอกเอาตัวเดิม
พวกไม่ได้เอา
ก็มึงบอกว่ากูถามมึงว่า อันเดิมใช่ไหมมึงก็บอกใช่มึงเก็บข้างหลังด้วย
ไม่พูดแล้วมึงกวนตีนผีวันนี้เลยแหละ พวกมึงอะ
นี่กูจะทำให้มึงดูว่าแกกูตีแล้วไหน
ไอหมอเนี่ยโอ้โห เกลียดเลยเต็มหน้าจอเลย มันมาว่ะ เยี่ยมเลยไอ้นี่ อยู่ข้างล่าง ไม่ได้อยากชุบมันหรอกเพราะว่า ไอ้เพื่อนมันชอบแกล้ง กูไม่ได้ขอมึงไงอ่ะอย่าเอาเตือนเดิมอีก
นี้ นี่คือเขาสวย
มันจะขึ้นมาหรือเปล่าไอ้ มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหน
ไหนก็ได้
มึงอยู่ไหนก็ได้เลย ยิ่งเกลียดมึง
ผมไม่ได้เป็นนะครับผมเล่นน้ำตุ่ม
ไม่ต้องพูด หลังจากที่เขาบอกว่ากูอยู่บนเนี่ยกูไปบน เฉย ได้ทีแล้วไว้เชื่ออ่ะ
อยู่ล่างไอ้นี่
ได้
มันบอกว่า what that
ใช่มันพูดอย่างนี้
that dog มันบอกว่า dog
มันไม่เคยไงไอ้เกีย อย่างตัวอย่างไอ้ไอ้เออนี่
มันบอกว่า what the dog บอกว่า dog อยู่ที่ไหน
เออ
เนี่ย dog what is that dog
เปิดพัดลมแป๊บนึง
มันบอกว่ามันที่ไหนกันได้ไอ้ที่
ใช่ ไม่ได้
มันด่ากูบอกว่ามันบอก I see you
โอเคมันมันอย่างเงี้ย
I see you
เดี๋ยวบอกเจ๊จ้ากันสิ
จุ๊ย
อะไรของมึง กูเกลียดมึงว่ะมึงชอบเอาไอ้ไอ้บ้าเนี่ยไอ้ผีเนี่ย ยิ่งเกลียดอยู่ได้นะ มึงกำลังอยู่ตรง
มหาสารคาม
อี
ว้า
ลงไปล่างสักทีนะ
วู
มองไงไอ้